สวัสดีทุกคนนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel UngUng Gaming สำหรับวิดีโอนี้ก็จะเป็นไกด์ของท้าทายอันที่ 2 ของบทแห่งซิมโฟนีนะครับ ก็จะเจอบอสธาตุลมนะ ซึ่งผมมองว่าค่อนข้างจะยากกว่าบอสสายฟ้าที่เจอเมื่อวานนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างจะฆ่ายากกว่านะ ก็ ในเรื่องของจังหวะกับระดับความยากนะครับ ผมจะเอาไว้ได้คะแนนอยู่ใกล้ๆประมาณ 3,000 นะ เพราะว่าถ้าเราได้ 3,000 7 วันเนี่ย ก็คือได้ถึง 20,000 นะครับ ซึ่งจะได้ของรางวัลระดับสูงสุด นะครับ แล้วก็ จังหวะที่ผมเลือกก็ท้าทายนะครับ 300 วิพอไม่แนะนำให้เลือกเป็น 180 นะ เวลาหายไปเยอะมากนะครับ ยกเว้นว่า damage ถึง พลังชีวิตของมอนก็เพิ่มขึ้น 25% นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเล่นเป็น damage กายภาพ ผมก็เลยเลือกเป็นเพิ่มต้านทานไฟฟ้า กับต้านทานไฟของบอสได้ แต่ถ้าใครจะเล่นเป็นไฟฟ้านะครับ ก็เอาออก หรือใครจะเล่นเป็นไฟก็เอาออก แล้วแต่ทีมแล้วแต่ตัวที่ปั้นนะครับ แล้วก็ใช้เป็นพวกลดประสิทธิภาพโล่ คือจะมี 2 อันที่ผมไม่แนะนำให้เลือกมากๆ ก็คืออัตรา critical ลดลง กับ cooldown skill ธาตุเพิ่มขึ้น เพราะว่า damage ของเราจะหายไปเยอะ นะครับ แต่ถ้าใครมั่นใจว่า damage ทันเนี่ยก็ปรับในส่วนของจังหวะได้ ของผมก็เลือกเป็นจังหวะแบบนี้นะครับ ได้ 2970 นะ แล้วก็ตัวละครหลัก นะครับ ผมเล่นแค่ตัวละครหลักตัวเดียว ซึ่งทำ damage กายภาพ คือใครจะเล่นเป็นตัวอื่น จะเล่นเป็นตัวอย่างฟิตลิงชิวเคอร์ชิงอาเบโดหรือตัวอื่นก็ แล้วแต่จะไปปรับนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางให้ดูแล้วกัน สำหรับวิธีการสู้กับบอสนะ โอเค เดี๋ยวมาเริ่มกันเลย โอเค เริ่มมาก็เดี๋ยวรอไม้ตายกับพลังชีวิตฟื้นเต็มนะครับ อันนี้เรารอมันฟื้นได้ แล้วก็อย่าลืมนะว่าเราสามารถกินอาหาร buff พลังโจมตี buff ความเสียหายธาตุอะไรต่างๆ เพิ่มพลังป้องกันอะไรพวกนี้ได้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกินนะ ถ้าใครไม่ไหวนะครับ ช่วยได้เยอะเลย แล้วก็มาลุยกับบอสกัน จังหวะแรกนะครับ ผมจะอยู่ห่างบอสก่อน ถ้าผมอยู่ห่างเนี่ยบอสจะใช้ท่า โยนหินขึ้นฟ้านะครับ เท่าที่ผมเล่นมานะ ซึ่งจังหวะนี้เราก็เข้าไปตีบอสได้ นะครับ เอ๊ะทำไม damage ไม่ขึ้น กดไม่ตายไปเลย คือต้องระวังตัวหินที่มันตกลงมานะ แต่ว่าสังเกตไม่ยากนะครับ แล้วก็ผมจะอยู่ใกล้ๆหินเอาไว้ ทางนี้บอสจะดูด เราอยู่ห่างๆ อย่าให้โดนดูดเข้าไป นะครับ พอมันบึ้มเสร็จแล้วก็โจมตีได้ แล้วก็ทุกครั้งหลังตีบอสเสร็จเนี่ย หลังจบ combo อะไรประมาณนี้นะครับ ผมจะพยายามอยู่ใกล้หินที่มันเป็นลมนะครับ ถ้าเกิดเราเห็นบอส warp เมื่อไหร่ให้เราตีหินได้เลยถ้าบอส warp แบบนี้ตีได้เลยครับ มันจะเป็นท่าใหญ่ครับ มันจะมีพวกท่าพายุ หรือไม่ก็ท่าปล่อยพลังนะครับ ถ้าเป็นท่าใหญ่หมดเลย ถ้าบอส warp เมื่อไหร่คือท่าใหญ่นะครับ อันนี้ท่าพายุเราก็ตีหินแล้วก็บิน รอประมาณสัก 6-7 วิ แล้วก็ บินเข้ามาหาบอสตีต่อได้ คือย้ำอีกทีนะครับว่าจะเล่นเป็นตัว damage ธาตุอะไรก็ได้ที่คุณมีนะ <laughs> นะครับ อันนี้ผมแค่เล่นเป็นกายภาพ เอาตัวละครหลักมาเล่นให้ดูเฉยๆอันนี้หลบไม่ยากเอ้ยผมจริงๆผมต้อง dash เข้านะอันนี้ผมพลาดนะครับจริงๆผมต้องกด dash เข้า มันจะทะลุไปเลยผมกดผิดทาง โอเคไม่เป็นไรอยู่ใกล้ๆหินไว้บอส warp หรือเปล่าบอสไม่ warp บอสโยนหินโอเค ต้องระวังหินนิดนึงอ่ะมันจะมีบอกไงก่อนที่หินจะลงมานะครับ ถ้าอยู่ใกล้บอสจะสังเกตยากหน่อย บอส warp อ่ะบอส warp ตีหินแล้วก็บินท่านี้นะครับผมลืมบอกไปว่าพวกท่าใหญ่ของบอสก็คือท่าพายุกับท่านี้เนี่ย ถ้าเป็นท่านี้ให้เราบินแล้วก็มาตีพุ่งโจมตีใส่บอสแล้วก็ท่าใหญ่แบบนี้บอสจะเว้นจังหวะให้เราโจมตีนานนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครจะ แบบเหมือนจะเอาเบนเน็ตเซงชิวมาแล้วก็จะใช้ไม้ตายจัดชุดเดียวให้ตายเนี่ยผมแนะนำให้รอจังหวะที่บอสใช้ท่าใหญ่ก็คือท่าพายุกับท่าเมื่อกี้นะครับ เอ๊ะนี่มันว้าเหมือนกันอันนี้ก็เป็นท่าใหญ่ท่าหนึ่ง นะครับ มันจะดูดทั้งหมด3ลูกนะครับเนี่ยบอสมันจะมีท่า warp เป็นท่าใหญ่อยู่3ท่านะครับ โอเค ใกล้ตายละ dash เข้านี่นะครับมันจะมีจังหวะ dash เข้าแบบเมื่อกี้นะ ผมเล่น ก็อาจจะต้องหัดจับจังหวะนิดนึงนะครับแล้วก็ตรงนี้ผมพูดตรงๆเลยว่า ใช้ดวงเยอะมากนะครับว่าตัวลูกบอล5ลูกเนี่ย มันจะเรียงสวยหรือเปล่านะครับอันนี้คือดวงล้วนๆจริงๆนะครับบางครั้งผมดวงซวยผมก็เก็บรอบเดียวไม่ทันนะครับ แต่ว่ารอบนี้ถือว่าดวงดีเก็บค่อนข้างง่ายนะครับ ค่อนข้างใช้ดวงจริงๆนะ คือตอนที่มันมีลมขึ้นเนี่ยเราจะหันทิศทางลำบากนะครับถ้าเกิดว่าเราจะหันหลัง นึกออกไหม เหมือนตอนนี้ผมหันหน้าอยู่ถ้าผมจะหันหลังเนี่ยมันจะค่อนข้างจะลำบากอะไรประมาณนี้บางครั้งเราจะเปลี่ยนทิศทางตอนเราอยู่บนลมยากนะครับ บางครั้งเราลงพื้นมาแล้วก็ หันหน้าเปลี่ยนทิศทางก่อนแล้วค่อยขึ้นลมใหม่ดีกว่าครับ เมื่อกี้นี้ลืมดูเดี๋ยวผมดูก่อนว่ามีบอส มีท่าอื่นอีกไหมรู้สึกว่าจะหมดแล้วนะฮะ นี้ก็ประมาณ 7-8 วิได้ละ ก็ตึ้มเดี๋ยวผมยังไม่ตีบอสก่อนนะครับเหลือเวลา เป็นแนวทางเฉยๆเผื่อว่ามีท่าอื่น เนี่ยพวกท่าพายุท่าใหญ่เนี่ยบอสจะให้จังหวะตีค่อนข้างนานนะครับ ก็ถ้าจะใช้ skill แบบเต็มสูตรก็รอจังหวะนี้แล้วกัน เมื่อกี้บอสมัน warp นะพอบอสมัน warp ผมก็ตีหินเลยคือทุกครั้งหลัง combo เสร็จอะแนะนำให้เราไปวิ่งรอที่หินสักก้อนหนึ่งนะครับ รอตีพอบอสมัน warp ก็ตีเลยถ้าบอสไม่ warp ก็ รอดูว่ามันใช้ท่าอะไรประมาณอ้าวจริงๆเมื่อกี้ผมต้องพุ่งโจมตีบอสนะลืมนะครับถ้าบอสเป็นผีเสื้อแบบเมื่อกี้เราบินไปข้างบนบอสแล้วกดพุ่งโจมตีลงมาได้ เหมือนที่ทำรอบแรกนะผมลืมนะครับมัวโมอยู่ ยังมีท่าอื่นไหม ท่านี้ท่าโยนหินไม่มีอะไรมาก หลบไม่ยากอะไรจริงๆเราก็สังเกตพื้นนิดหนึ่งนะครับ บอสจะ warp หรือเปล่าบอส warp เราตีเหมือนเดิม คราวนี้เป็นท่าอะไรท่าดูด3ครั้ง นี่เวลาดูดมัน heal ด้วยนะจริงๆท่านี้ค่อนข้างจะน่ารำคาญนิดหนึ่งนะครับโอเคเดี๋ยวผมน่าจะจบตรงนี้ได้แล้วเหรอเนาะไม่น่าจะมีอะไรละนะครับ โอเคเรียบร้อยนี่คือแนวทางนะครับผม คราวนี้มาดูในส่วนของ showcase ที่ผมทำคะแนนเต็มได้นะครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นขอขอบคุณสปอนเซอร์หลักของเราก่อนนั่นก็คือร้าน PowerPay นะครับร้านรับเติมเกมที่เปิดมานานนะแล้วก็เครดิตดีนะครับผมเติมมาตลอดไม่เคยมีปัญหาเรื่องแฮ็กเรื่องเพชรติดลบเรื่อง refund นะครับไว้ใจได้ แล้วก็ร้านนี้มีโปรดีๆมาตลอดนะครับอย่างตอนนี้ก็มีลดจาก 3,000 เหลือ 2,600 นะประหยัดไปได้เยอะเลยนะครับบอกเลยว่าไว้ใจได้นะร้านนี้ใครสนใจก็ติดต่อได้ตามรายละเอียดในคำอธิบายคลิปได้เลยนะครับ โอเคครับคราวนี้มาดูในส่วนของ showcase กันนะก็เริ่มจากกินอาหารก่อนนะครับ กินเป็นอาหาร5ดาวเพิ่มโจมตีเพิ่มอัตราคี ตัวเพิ่มโบนัสความเสียหายน้ำเพิ่มพลังป้องกันด้วยนะเพราะว่าอัลเบโดก็ skill มันแรงตามพลังป้องกันนะครับผมใช้เป็นฟิตซิงชิลเบนเน็ตอัลเบโดนะ เบนเน็ตเอามา buff นะครับแล้วก็อีก3ตัวเป็น damage นี้ผมก็วางดอกไม้รอก่อน มันก็จะใช้ท่าหินก่อนนะครับถ้าเรายืนห่างๆเท่าที่สังเกตมามันจะใช้ท่าโยนหินตลอด แล้วก็ฟิตผมเล่นเป็น damage กายภาพนะครับเป็นตัว damage หลักเลย โอเคผมก็จะรอที่หินนะครับ พอใช้ท่านี้ dash เข้าแล้วก็เป็นฟิตตี อันนี้ผมก็พยายามเปลี่ยนเป็นอัลเบโดตอนที่บอสเป็นอมตะนะเพราะว่ามันเป็นตัวที่ถึกที่สุดนะครับ บอส warp ก็ตีหินเหมือนเดิม เป็นท่าพายุนะครับ พอบอสใช้ท่านี้ผมก็รอประมาณ 5-6 วินะครับแล้วผมเห็นพื้นมันปลอดภัยเนี่ยผมก็ใช้ไม้ตายเบนเน็ตกับซิงชิลคือ set up ไม้ตายรอเลยนะครับวางอัลเบโดอะไรให้หมด ที่วางไว้ทั้งหมดก่อนเนี่ยก็เพื่อว่าพอบอส หายอมตะเมื่อไหร่ผมก็จะได้จัดชุดใหญ่ได้เต็มที่นะครับเพราะเวลามันจำกัดจริงๆ เนี่ยตัวอย่างไม้ตายเบนเน็ตถ้าจะ burst ชุดใหญ่เนี่ยคือต้องรอให้บอสใช้ท่าใหญ่นะแล้วก็ตรงนี้ ผมก็ยิงแดดแดดหลบไปนะครับต้องอาศัยจังหวะ iframe ก็คือตอนเป็นอมตะ แล้วก็ตรงนี้ผมโชคดีว่า ตัวลูกบอลธาตุ5อันเก็บไม่ยากเท่าไหร่นะครับ อันนี้ผมเห็นอันนี้มันบินไปไกลละผมก็เลยรีบไปเก็บก่อนแล้วค่อยย้อนกลับมานะครับไม่งั้นจะลำบาก โอเคเก็บได้ครบ5อันเหลือ30วิ นะครับ บอสจะใช้ท่าอะไรบอส warp นะครับบอส warp แต่ผมลืม <laughs> คือผมกำลังดีใจที่ผมเหมือนจะทันไงลืมไปว่าต้องมารอที่หินนะครับแต่ไม่เป็นไรท่านี้ก็โจมตีให้มันตกลงมา แล้วก็ ฉากเรียบร้อยนะครับ ก็เป็นเรียบร้อยกับแนวทางในการเล่นนะ อันนี้ก็เป็นเต็มคะแนนเป็นโชว์เคสคิดว่าน่าจะพอได้เป็นไอเดียในพวกการทำ combo เร่ง damage อะไรพวกนี้นะครับก็ย้ำอีกทีหนึ่งแล้วกันว่ารอให้บอสใช้พวกท่าใหญ่ที่มัน warp ไปกลางสนามก่อน นะครับให้มันใช้ท่าพวกนั้นแล้วค่อย burst แบบใช้ buff เบนเน็ตใช้ท่าไม่ตายอะไรให้เต็มที่นะครับ เดี๋ยวส่วนที่เหลือก็จะเป็นพวกของสวมใส่ที่ผมใช้ ทำคะแนนสูงสุดนะครับผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องด้วยนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าไกด์ของวันถัดไปนะครับผม สวัสดีครับ
いってててて、一体どこから。